ตอนนี้มีพัสดุมาส่งนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวกาน้ำร้อนนะคะ ที่ได้รับการประมูลมา ดู บอดี้ภายนอกนะคะ ดูใหญ่ ดูแพง แต่ว่าที่ประมูลมาได้ก็คือ 133 บาทเท่านั้นนะคะ ก็มีอุปกรณ์มีฐานตรงนี้คือจะทำความร้อนให้กับตัวกาน้ำร้อนนะคะ เรามาดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้เราเติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเสียบปึ๊บ แต่ว่ายังไม่เปิดสวิตช์นะ เดี๋ยวมาตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า จะได้มองเห็นนะ โอเค กดเริ่มเปิดไฟค่ะ ผ่านไปแล้ว 34 วินาที น้ำในตัวเครื่องกาน้ำร้อนตัวนี้นะคะ รับได้2 ลิตรด้วยกันนะ คือใหญ่มาก เฮ้ย เครื่อง ได้ยินเสียงแล้วอะ เสียงมันเหมือนจะเดือดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึง1นาทีนะคะ มันเดือดแล้ว ปิดแล้วนะ จะปิดแล้วนะ 2 นาทีคือควันขึ้นเลยอะ ว้าว หยุดเวลานะคะ หยุด โอเค เรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง หูร้อนร้อน โอ้ที่เราจับได้ก็คือ 2 นาที ที่จริงไม่ถึง 2 นาทีหรอกนะ ทีนี้เราก็จะมาใส่มาม่าของเรา เร็วทันใจ ที่ไปเห็นราคาที่อื่นกาน้ำร้อนแบบนี้นะ ก็อยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาทนะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวสั้นๆนะ ตะเกียบพร้อม ช้อนพร้อม กินค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว เหมือนจะแอ๊บแบ๊วนะ เฮ้ย